ไก่ไก่อยู่ไหน
กาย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 
อ๋อ ไก่นอน
ตกลงมันมันตาย
เนี่ยก็ต้องสร้าง
อ๋อ
ไอ้ยุ้งฉางนะ อะไรหรอ
เรารู้แล้วไอ้ quest ล่าสุดที่มันประมาณไอ้ลุงจำลุงอันนั้นได้ไหมที่เราเอาหัวไชเท้าไปให้อะ
อืม
จำไม่ได้
มันบอกว่ามันหากางเกงในของมันไม่เจอ
ต้องไปแปลมาเหรอ
แล้วมันจะให้เราอะไปหากางเกงในให้มัน
ไปไหนอะไปหา
แล้วทีนี้กางเกงในมันอยู่อยู่ไหนรู้ปะ
อยู่ไหน
มันอยู่ร้านขายสัตว์อะ
ฮะ
เดี๋ยว
กางเกงในมันอยู่ร้านขายสัตว์อะมันอยู่ข้างในห้องคุณป้า
แล้วต้องไป
คือสองคนนี้ไม่มีอะไรกันแน่
เราจะ
เอ้ยอะไรเนี่ยสองคนนี้นี่
พอพอมาอ่านเบื้องหลังทีแบบมันไม่น่านะเกมแบบนี้เนื้อเนื้อหาเนี่ย
โอ้ นี่มันไม่ใช่เกมสำหรับเด็กแล้วนะครับ
เจอเนื้อหาแบบนี้ไม่แต่นิดเดียวนี่มันไม่น่าใช่แล้วนะ
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ซะหน่อยให้ทำให้คิด
ก็ ไปคิดเอาเองไง
เออ เสริมเสริมสร้างจินตนาการ
ๆเฮ้ยกางเกงในอยู่ในนั้นเลยนะ
เนี่ย
ไปเถอะนอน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  อย่าฟุ้งซ่าน